วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ เดินทางมายังมหานครลอนดอนเมืองใหญ่แห่งหนึ่งของโลก เป็นศูนย์กลางธุรกิจ การค้า แฟชั่น บันเทิง ศิลปะ สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ภาษา และศาสนา ท่ามกลางความเจริญทางวัตถุและทางเทคโนโลยีทั้งหลายเหล่านี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับวัดเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน ที่นำคำสอนที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนามาผลิบานอยู่ในหัวใจของชาวตะวันตกที่นี่ค่ะ วัด Amravati Amaravati Buddhist Monastery
นมัสการค่ะท่านอาจารย์ พระอาจารย์เจ้าคะ วันนี้ทางทีมงานของรายการเดินทางมาจากประเทศไทย ได้มาเยี่ยมประเทศอังกฤษ แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับชาวพุทธ คือมาเยี่ยมดูไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของคนไทยที่เป็นชาวพุทธที่นี่ แล้วก็ได้ทราบชื่อเสียงของวัด Amravati ดังไปถึงเมืองไทยมานานแล้วนะเจ้าคะ ว่าที่นี่เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธเป็นที่พึ่งทางใจเจ้าค่ะเลยอยากถามพระอาจารย์ว่า relationship ของวัด ที่ในลอนดอนเนี่ยค่ะ กับ community ใน Amravati เนี่ย ประชาชนทั้งคนไทยและชาติอื่นๆเนี่ย เป็นยังไงคะ
ทุกๆคนถ้าเป็นชาวคริสต์หรือเป็นชาวอิสลามชาวฮินดูไม่มีศาสนาเพราะว่าที่อังกฤษก็เป็นธรรมดาก็หลายคนก็ไม่นับถือศาสนาอะไร แต่อยากจะมีที่วิเวกที่ เพื่อ ให้โอกาสคน ถ้าอยากจะมีความสบายใจความสงบใจเรียน ทางของ พระพุทธเจ้าก็ที่อธิบายธรรมเพื่อจะดับทุกข์เพราะว่าถ้าไม่มีศาสนาก็ยังมีทุกข์
เจ้าค่ะ
<laughs> อย่างนั้น ในเวลานี้เพราะว่าที่ กรุงลอนดอนและที่หลายๆเมืองอยู่อังกฤษก็คง เป็นธรรมดาคนมีความเครียดมากๆสเตรส
ในเมืองใหญ่ๆ
ใช่แต่อยู่ใน
Big City เจ้าค่ะ
บ้านนอกด้วย
เจ้าค่ะ
<laughs> แต่ เมืองลอนดอนเป็น เมืองใหญ่ๆ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คน เยอะๆ มีสนใจ เป็นทางอะไรเพื่อจะดับทุกข์เพราะว่ามีความเครียดก็มีของมีบ้านดีและของเยอะๆและ เงินเยอะแต่ยังจิตใจไม่สบาย
เจ้าค่ะ
แต่หลวงพ่อสุเมโตอยากจะ เปิดวัด Amravati เพื่อจะเป็นที่ คนมา เพื่อจะศึกษาชีวิตของเรา
เจ้าค่ะ
ศึกษาทางเพื่อจะออกจากทุกข์
เจ้าค่ะ
เป็นยังไง ฉะนั้นมี วิเวกมีรีทรีตวิเวกที่นี้ที่วิเวก เพื่อคนมาพักที่นี่ได้
เจ้าค่ะ
แล้วมี meditation class ทุกๆอาทิตย์
เจ้าค่ะ
หนึ่งหรือสองครั้งทุกอาทิตย์เพื่อถ้าคนอะไรอะไรก็มีสนใจก็มาได้ไง
ก็ถือว่าเป็นสากลนะเจ้าค่ะ
ใช่
พุทธศาสนานี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่า ความทุกข์ในจิตของเราก็ไม่มีประเทศ
ค่ะ
<laughs> เป็นนานาชาติใช่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ความทุกข์ suffering is international เนี่ยฉะนั้นก็ ทุกๆคน เป็นเกิดที่ประเทศนี้หรือเกิดที่ประเทศเอเชียหรือที่ไหนก็ ยังมีความทุกข์มีสนใจเพื่อจะดับทุกข์ ฉะนั้น ที่วัด Amravati มีความคิดอยากจะเป็น very accessible for everybody.
ภายในวัด Amravati บริเวณเนื้อที่ 75 ไร่ ล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้า ป่า และภูมิประเทศอันเงียบสงบ ในวัดมีอาคารไม้ชั้นเดียวหลายหลัง ซึ่งถูกดัดแปลงให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์แม่ชี และคฤหัสถ์ ผู้ขอมาปฏิบัติธรรมที่นี่ บ้างก็มาอยู่ 3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 วันบ้าง หรือบางคนมาอยู่ 1 เดือนก็มี แต่ทุกท่านต้องปฏิบัติตามกฎและระเบียบของทางวัดอย่างเคร่งครัดเหมือนกันหมด
ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นกระดานที่เป็นข้อมูลข่าวสารที่จะให้คนในวัดทราบนะคะ แล้วก็ตารางนั้นเป็น daily schedule หรือว่า กิจกรรมประจำวันของวัด อย่างเช่นเริ่มต้นเช้ามาเลยเนี่ยตี 5ทุกคนก็จะลงมา ทำวัดเช้าหรือเขียนว่าบูชาเนี่ยค่ะก็คือบูชานะคะ ผู้หญิงก็จะแยกไปหอหนึ่งห้องหนึ่งแล้วก็ผู้ชายก็จะแยกไปที่ temple หรือในวัดนะคะพอ 6:30 ก็จะเป็นสวดมนต์ 6:30 ก็สวดมนต์พอ 7:15 เวลาที่เราอยู่ขณะนี้ค่ะก็จะเป็นอาหารเช้าเป็น breakfast อาหารเช้านะคะพอ 8:15 โดยปกติแล้วก็จะมีการประชุมกันที่ศาลา เพื่อจะแบ่งแยกว่าใครจะต้องไปทำงานภารกิจกิจกรรมอะไรในแต่ละวันนะคะ พอเขาประชุมกันเสร็จแล้วนะคะ ก็แบ่งหน้าที่ว่าใครจะไปทำหน้าที่อะไร แต่อย่างหนึ่งที่นี่รักความสะอาดมากทุกคนแยกย้ายล้างมือก่อนแล้วปฏิบัติหน้าที่ในครัวค่ะ สุขอนา
So you can layer them first on the black one.
มัยค่ะ
Mix in a bowl milk, eggs.
หลังจากเขาประชุมแล้วก็เขาจะมีรีทรีตอีกประมาณ2วันตอนนี้เขาก็ทำความสะอาดแล้วก็แบ่งช่วยกันทำงานค่ะก็เลยต้องเก็บขยะไปทิ้งค่ะ นี่เป็นที่ทำวัดตอนเช้าของ แม่ชีกับผู้หญิงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นอีกครัวหนึ่งสำหรับแยกออกมาสำหรับคนที่มาทำ retreat อยู่ใน retreat center ค่ะคือก็อยู่ในบริเวณวัดเนี่ยค่ะแต่แยกส่วนเลยก็จะไม่ไปรวมกับที่เมื่อเช้าที่เราไป ทานอาหารเช้า ตรงศาลาส่วนรวมนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือทางเดินเชื่อมต่อในอาคารเดียวกันซึ่งมีหลายๆส่วนจะมีทั้งส่วนของที่พักผู้หญิงที่มาปฏิบัติธรรมหรือทำ retreat ที่นี่แล้วก็ส่วนที่พักผู้ชายแล้วก็หอที่จะไปทำปฏิบัติธรรมหรือวิปัสสนาค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เดินทะลุจากหอพักผู้หญิงด้านหลังนะคะหลังจากส่วนที่เป็นเตียงนอนแล้วก็จะมีพื้นที่ห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องทำความสะอาดจะสังเกตว่าทุกอย่างเป็นระบบแล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง common room หรือว่าห้องที่ ผู้ที่มาทำวิปัสสนาปฏิบัติธรรมเนี่ยใช้พักตอนช่วงเบรกค่ะแต่ว่า retreat ที่นี่เนี่ยโปรแกรมเนี่ยเป็นการเข้าปฏิบัติธรรมแบบปิดวาจาเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาพักก็ถึงจะอยู่รวมกันก็ห้ามคุยกัน นี่เป็นห้องเดี่ยวที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะมาพักแต่ว่าการที่จะได้พักห้องเดี่ยวเนี่ยต้องเป็นกรณีพิเศษเป็นผู้สูงอายุหรือว่าไม่สบายหรือเป็นขอมาเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าห้องจะมีจำนวนจำกัดมีความพิเศษของการที่มาทำ Retreat Center ที่เนี่ยนะคะ จะเห็นว่าวิวเนี่ยจะงดงามแล้วก็สงบมาก เรียกง่ายๆว่าเป็นที่สัปปายะสำหรับเอื้อในการปฏิบัติธรรมจริงๆค่ะเพราะจิตใจเราจะสงบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องที่ปฏิบัติธรรมกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนของที่พักผู้หญิงค่ะ เดินตรงไปด้านนู้นจะเป็นที่พักของแม่ชีค่ะ กับผู้ปฏิบัติธรรมที่นุ่งขาวห่มขาว บริเวณนี้แล้วก็อาคารนี้เป็นที่พักของแม่ชีกับผู้ถือศีลที่นุ่งขาวห่มขาวค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยรวมด้านนู้นเป็น ห้องทำงานเป็นห้องอ่านหนังสือค่ะ แล้วก็มีสวนล้อมรอบอยู่ทุกอาคารเลยค่ะในบริเวณของวัดเนี่ย อันนี้เป็นห้องเก็บดอกไม้นะคะ ที่มีคนมาถวายเยอะๆก็จะนำดอกไม้มารวมไว้ที่เนี่ยค่ะ ข้อสังเกตอีกอย่างนึงก็คือว่าทุกอย่างจัดเป็นระบบแล้วก็มีระเบียบค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณสายการบินเจ็ตแอร์เวย์สที่นำเราเดินทางถึงที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ขอบคุณวัด Amravati และคุณสุวีรา ผู้คอยอำนวยความสะดวกแก่ทีมงานในครั้งนี้ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย